คือทุกคน ตอนหนูมาไทยแรกๆ หนูไม่รู้ว่ากึนไก่คืออะไร กึนไก่คืออะไร
กึนไก่คืออะไร
ยายใช้หนูไปซื้อกึนไก่ใช่ปะ แล้วหนูคิดว่ากึนไก่คืออะไรหรอ ถ้าเนื้อไก่ลาวอาจจะเรียกว่าซี้นไก่ แล้วหนูคิดว่ากึนไก่คืออะไรหรอ ยายบอกว่าไปซื้อแล้วก็ถามเขาว่ากึนไก่ หนูก็กลัวซื้อผิดแล้วก็ไม่รู้ พอยายไปซื้อมา มันก็คือไตไก่ มันก็คือไตไก่ ยายบอกให้หนูไปเอาตะไคร้มาใส่อาหาร แล้วหนูว่าถามว่าตะไคร้คืออะไรหรอ ตะไคร้คืออะไรหรอ <laughs> ก็คือหัวสีไคนั่นเอง และยายบอกว่าไปเอาใบมะกรูดในตู้เย็นมาใส่ แล้วหนูถามว่าใบมะกรูดคืออะไร แล้วยายไปเอามาให้หนูดูก็คือใบมะขี้หูด ภาษาลาว หนูก็ไม่รู้ว่าใบแมงลักคืออะไร ใบแมงลักคืออะไร
ใบแมงลักคืออะไร
ที่จริงก็คือผักอีตู่ คือผักอีตู่